ท่านผู้ชมทราบใช่ไหมครับว่าพลาสติกที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนั้น มาจากน้ำมันปิโตรเลียม และถ้าวันหนึ่งน้ำมันหมดไปจากโลก เราจะหาอะไรมาทดแทน
ก็นั่นนะสิครับอดกังวลไม่ได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมเริ่มสบายใจแล้วล่ะครับ เพราะที่สถาบันวิจัยและเทคโนโลยี บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้ทำการวิจัยและค้นคว้าพลาสติกชนิดหนึ่งขึ้นมา เรียกว่าพลาสติกชีวภาพยังไงล่ะครับ
พลาสติกธรรมดาอย่างที่เราทราบที่ผมกล่าวเบื้องต้นไปแล้วคือว่ามันทำจากน้ำมัน ถ้าน้ำมันหมดไปนั่นหมายความว่าพลาสติกเนี่ยมันก็จะไม่มีผลิตแล้ว เราก็เลยมาหาวัตถุดิบอะไรที่มัน สามารถสร้างขึ้นมาทดแทนได้ใหม่อยู่เรื่อยๆ ซึ่งในเมืองไทยโชคดีมากๆเลยครับ เรามีครับ อย่างเช่นมันสำปะหลัง อย่างเช่นอ้อย อย่างเช่นข้าวโพดอะไรก็ตามครับที่มันสามารถผลิตน้ำตาลได้ น้ำตาลเนี่ยแหละครับตัวตั้งต้นในการผลิตพลาสติกชีวภาพได้นั่นเอง
มาถึงวันนี้ก็เป็นเวลา 3 ปีแล้วล่ะครับ ที่ทางสถาบันวิจัยและเทคโนโลยี ปตท.ได้พัฒนาสูตรในการผลิตพลาสติกชีวภาพขึ้นมา และประสบความสำเร็จแล้วในระดับห้องปฏิบัติการ และในอนาคตอีกปี 2 ปีข้างหน้า เราก็จะได้เห็นและได้ใช้พลาสติกชีวภาพกันแล้วล่ะครับ
การผลิตพลาสติกชีวภาพเนี่ยครับเป็นการเอาพวกมันสำปะหลังเอามาใส่ไว้ในตัวนี้ แล้วก็ใส่เชื้อแบคทีเรียเข้าไป แล้วก็ปล่อยให้เขาผลิตเป็นน้ำตาลขึ้นมา จากน้ำตาลที่ได้เนี่ยครับก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นวัตถุดิบขั้นต้นในการที่จะผลิตพลาสติกชีวภาพต่อไป หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะส่งวัตถุดิบจากเครื่องนี้ มาเข้ากับเครื่องนี้ เครื่องนี้เนี่ยคือ เครื่องสังเคราะห์พอลิเมอร์นั่นเอง หรือว่าเป็นเครื่องสังเคราะห์พลาสติกนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะทำการขยายขนาดสายโซ่ของพอลิเมอร์ให้มันยาวขึ้น ให้กลายเป็นของแข็งนะครับ แล้วก็จะสุดท้ายสิ่งที่เราได้จากเครื่องนี้คืออะไรครับ ก็คือเม็ดพลาสติกออกมานั่นเอง
และเมื่อได้เม็ดพลาสติกชีวภาพแล้ว ก็นำมาผสมกับสารเติมแต่ง เพื่อให้มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับพลาสติกจากน้ำมัน จากนั้นก็นำมาขึ้นเป็นรูปต่างๆ ตามที่ต้องการ แหม่แต่ก่อนที่จะนำมาใช้งานจริงในเชิงพาณิชย์จำเป็นที่จะต้องนำไปทดสอบถึงประสิทธิภาพก่อนนะครับว่า มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะนำไปใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน เรียกว่าต้องให้ชัวร์ไม่มั่วนิ่มยังไงล่ะครับ
ข้อดีที่สำคัญของพลาสติกชีวภาพ คือสามารถย่อยสลายได้ภายใน 3 เดือน ภายใต้สภาวะที่เหมาะสม เรียกได้ว่าช่วยลดปัญหาการจัดการขยะ แล้วก็ยังลดพลังงาน ลดค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการกับขยะอีกด้วยครับ